อ่า อันนี้ยำแบบสบายๆนะคะ มีที่ยำไม่ต้องรีบ
ไม่มีใครกดดัน
<laughs> ไม่มีใครกดดันเราไม่มีลูกค้ามากดดันค่ะ
ไม่มีลูกค้ามากดดัน เราจะยำแบบสบายสบาย
อ่า อ่า ใส่น้ำปลาร้าเสร็จนะคะ ใส่น้ำปลา
อันนี้ถั่วฝักยาวนะคะ
ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่
ถั่วฝักยาวสามกำมือ
ถั่วฝักยาวสามกำมือค่ะ เห็นไหม
อันนี้พริกป่นนะคะ
พริกป่นนะคะ
ป่นสองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะค่ะ
สูตร
บอกสูตรยำนะคะ บอกสูตรยำ
นี่ปลาทูนะคะ
ปลาทูนะคะ อ่า ใส่ปลาทูเข้าไป
แล้วเหรอ
อันนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไว้ให้แมว ให้แมวเขาขอไปแล้ว อ่า ใส่ปลาทูเสร็จ
อันนี้หมูยอนะ
ใส่หมูยอค่ะ ใส่หมูยอค่ะ
ตามใจคนทำ
อยากอร่อยก็ใส่เยอะๆ คนยำน้ำลายไหล
ขนมจีนนี้
ใส่นมจีนกี่หัวคะ
อีกสิบอีกยี่สิบจับสามสิบจับ
ยี่สิบ ใส่นมจีนสามสิบจับค่ะ อ่า แล้วก็มายำคลุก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 
อันนี้น่าจะอร่อย
อ่า ใส่นมจีนสามสิบจับ กำลังคลุกให้เข้ากันอยู่นะคะ ชัดไหม
ใครไม่ได้กินกะละมังเสียใจ
ใครไม่ได้กินกะละมังนี้เสียใจ ถ้าหนูกินก่อน <laughs> เดี๋ยวกลัวเสียใจ
ต้นหอมพริกยี่หร่านะคะ
อ่า จะมี
อันนี้พริกแดงจินดาค่ะ
พริกแดงจินดา ใบต้นหอม ใบยี่หร่า แล้วก็พริกซอย
ผู้ใหญ่เอาไหมผู้ใหญ่
ไม่เป็นไรครับ รอเก็บแซ่บๆนั่นแหละรออันนี้แซ่บสุดเลยไหม
มา เนี่ยอันเนี้ยแซ่บสุดเลยเนี่ยกระมังเนี่ย
ใช่ค่ะ ถ้าไม่กิน
เมื่อเมื่อกี้นี้ทำแบบเร่งๆอันนี้
เมื่อกี้นี้เร่งรีบ
ผมขอผมขอช่วยเองก็ได้
ทำแบบ
<laughs> ใครไม่ได้กินกะละมังนี้จะเสียใจใช่ไหมคะ
ถ้ามันแซ่บจริง
ถ้ามันแซ่บจริงก็บ่ต้องกลับบ้านด้วย
ต้องยำจนกว่า
โอ้โห
ต้องยำจนกว่าจะแซ่บ
อ่ะผู้ใหญ่มาชิม มาช่วยไป
ลูกค้ากำลังจะมานะคะ
ไหนคนที่ขอ
ลูกค้า ต้องคิวแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกมันแกะถ้วยให้เนี่ยมันไม่เป็นแกะให้
ใครนางงาม เสร็จแล้วนะคะลูกค้ามารอแล้ว
มีมากี่คน
ลูกค้ามารอแล้วเตรียม
หนึ่งสองสามสี่ห้า มี